ล่าสุดนั้นมีดราม่านะคะ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวได้คร่ำครวญว่าเจอประสบการณ์แย่ๆ โดยบล็อกเกอร์และนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกรายหนึ่ง ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอค่ะ ที่เขานั้นได้เดินทางไปเยือนประเทศสิงคโปร์เมื่อไม่นานมานี้ แล้วเขาก็คร่ำครวญในคลิปว่ามันช่างเป็นทริปที่แย่ซะเหลือเกิน โดยมีการอ้างถึงวิธีการปฏิบัติที่เธอนั้นได้รับขณะไปเที่ยวที่สิงคโปร์ และเธอยังกล่าวอีกนะคะว่าทุกอย่างนั้นแพงไปหมดเลย ถึงขั้นกับให้ฉายานามว่าสิงคโปร์นั้นเป็นลาสเวกัสแห่งเอเชีย โดยในรายงานนะคะได้ระบุว่าบล็อกเกอร์และนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกรายหนึ่ง ซึ่งเธอผู้นี้ไม่ได้ประสงค์เอ่ยนามค่ะ มีการกล่าวในคลิปวิดีโอล่าสุด ว่าเธอบอกว่าอยากจะบอกว่าสิงคโปร์นั้นไม่ได้อยู่ในลิสต์ประเทศที่เธอนั้นชื่นชอบเลย พวกชาวบ้านนั้นค่อนข้างมีกิริยาที่หยาบคาย คนขับแท็กซี่ก็หน้าตาบึ้งตึง ไม่มีความยิ้มแย้มแจ่มใสซะเลย นอกจากนี้ฉันยังต้องมายกกระเป๋าใส่กระโปรงท้ายรถเองอีกต่างหาก แถมยังมาถามเซ้าซี้ว่าฉันนั้นทำเงินได้มากแค่ไหน ซึ่งน่ารำคาญจริงๆ โดยเธอกล่าวค่ะว่าประสบการณ์ที่ได้รับนั้น เธอบอกว่าทำให้รู้สึกว่าสิงคโปร์นั้นไม่ได้เป็นชาติในเอเชียเลย พวกเขามีความเป็นตะวันตกมากๆ ทุกอย่างนั้นแพงมากๆ รวมถึงที่พักอาคารมารีนาเบย์แซนด์ก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงยึดติดกับโรงแรมแห่งนี้นัก เธอกล่าวว่าเธอนั้นเจอปัญหากระทั่งค้นหาร้านอาหารสักแห่งที่ไม่แพงเกินไป แล้วก็มีอาหารที่พอจะรับประทานได้ ท้ายที่สุด เธอบอกว่าสิงคโปร์ให้ความรู้สึกปลอมๆไปทั้งหมด ทุกอย่างนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เธอก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนกับลาสเวกัสแห่งเอเชีย ซึ่งหลังจากคลิปวิดีโอนี้ได้เผยแพร่ออกไป บรรดาผู้คนบนสื่อสังคมออนไลน์ที่ได้รับชมวิดีโอดังกล่าว ก็แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปค่ะ บางส่วนบอกว่าสิงคโปร์อาจจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปสำหรับคนอื่นๆ แต่นี่เป็นเพียงความคิดเห็นของคนเพียงคนเดียวเท่านั้น ซึ่งอย่างไรก็ตามท่านผู้ชมทราบไหมคะ ว่าสิงคโปร์นั้นได้ขึ้นแท่นพาสปอร์ตทรงอิทธิพลอันดับหนึ่งของโลกแทนประเทศญี่ปุ่นไปซะแล้ว โดยล่าสุดทางด้าน Henley and Partners บริษัทที่ปรึกษาด้านสัญชาติชั้นนำระดับโลก ได้เปิดเผยผลการจัดอันดับพาสปอร์ตที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ช่วงสิ้นปี 2023 ปรากฏว่าประเทศสิงคโปร์นั้นได้คว้าแชมป์อันดับที่ 1 พาสปอร์ตที่ทรงอิทธิพลที่สุดไปครอง ซึ่งสามารถเข้าออกได้ 192 ประเทศ โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่า ตามติดด้วย 3 ชาติฝั่งยุโรป อย่างเยอรมนี อิตาลี แล้วก็สเปน ที่ขึ้นมาครองอันดับ 2 เข้าออกประเทศได้ 190 ประเทศ โดยไม่ต้องขอวีซ่า ส่วนญี่ปุ่นนั้นตกไปอยู่อันดับ 3 ร่วมกับอีก 6 ชาติ เข้าออกได้ 189 ประเทศ โดยไม่ต้องขอวีซ่า ส่วนประเทศไทยนั้นเรียกว่าลำดับยังทรงๆ ขึ้นจากอันดับที่ 70 มาอยู่ที่ 14 โดยสามารถเข้าออกประเทศต่างๆได้ โดยไม่ต้องขอวีซ่าจำนวน 79 ประเทศ ขณะที่ 3 อันดับสุดท้ายนั้น ยังคงเป็นอัฟกานิสถาน อยู่อันดับที่ 103 เข้าได้ 27 ประเทศ และตามมาด้วยอิรัก อันดับที่ 102 เข้าได้ 29 ประเทศ และซีเรียอันดับที่ 101 เข้าได้ 30 ประเทศ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็เคยมีคลิปในโซเชียลพูดถึงว่าประเทศไทยนั้นทำไมชาวต่างชาติเวลามาเที่ยวแล้วก็ชอบกลับมาเที่ยวซ้ำไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆ ที่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวครั้งเดียว แล้วก็ไม่ได้อยากจะกลับไปเที่ยวซ้ำอีกเหมือนกับประเทศไทยค่ะ มาดูกระทู้ดังในโซเชียลกันนะคะ ขึ้นหัวข้อว่าทำไมชาวต่างชาติชอบมาเที่ยวในเมืองไทย แล้วก็มักจะมาเที่ยวซ้ำไม่เหมือนกับคนที่ไปเที่ยวเขมรหรือว่าเวียดนามที่ไปเที่ยวครั้งเดียวก็ไม่อยากไปอีกเลย ซึ่งกระทู้นี้นะคะ เจ้าของกระทู้บอกว่าอย่างเวียดนามมาเลเซียหรือแม้แต่เขมรคนส่วนใหญ่มักจะไปเที่ยวแค่ครั้งเดียว เท่าที่เคยดูข้อมูลแล้วก็คุยกับเพื่อนๆ ส่วนประเทศไทยมีเสน่ห์อะไรตรงไหนบ้าง ที่ทำให้ชาวต่างชาตินั้นติดใจ หรือว่าอยากจะมาเที่ยวซ้ำจนการท่องเที่ยวของประเทศไทยติดอันดับโลก ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลาย ทั้งทะเลภูเขาแม่น้ำสตรีทฟู้ดและชีวิตแบบในเมือง ห้างก็เยอะอาหารก็อร่อย วัฒนธรรมความเป็นมิตรของคนไทยทำให้ต่างชาตินั้นหลงเสน่ห์โดยเฉพาะกรุงเทพกับเชียงใหม่ หรือว่ามีfacility อย่างอื่นด้วยหรือเปล่า การรักษาพยาบาลที่ดี หรือการท่องเที่ยวราคาถูกแต่ว่าครบวงจร ถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านแล้ว อาจจะไม่เหมือนกับเมืองไทย เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างมาร่วมแชร์กัน โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์กันกระหน่ำเลยนะคะ คอมเมนต์แรกบอกว่ามากกว่า 55%ของนักท่องเที่ยว เป็นแบบที่มาเที่ยวซ้ำเวียดนามก็ทำไม่ได้ มาเลเซียก็ทำไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งคนไทยนั้นเป็นมิตร ช่วยเหลือดีมาก ต้อนรับแขก สุภาพ ซึ่งคนไทยจะด่าคนไทยยังไง แต่คนไทยก็ยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อยู่ดี และ 2 ก็คือเดินทางง่ายไปมาสะดวก เพราะว่าการคมนาคมของประเทศไทยดีกว่าหลาย ๆ คนคิดเอาไว้ ส่วนข้อ 3 ก็คืออาหารอร่อยเกินโลกมนุษย์ค่ะ อาหารทะเลราคาถูก กุ้งแม่น้ำเป็นๆสตรีทฟู้ดในประเทศไทย ประเทศไหนก็เลียนแบบไม่ได้ เวียดนามนั้นแม้จะมีเนื้อจระเข้เป็นสตรีทฟู้ดแต่ก็อร่อย สู้ประเทศไทยไม่ได้ แล้วก็ผลไม้ประเทศไทยนั้นมีอร่อยอร่อยมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านเยอะ ส่วนข้อถัดมาก็คือที่เที่ยวมีเยอะมาก แค่กรุงเทพที่เดียวก็เที่ยวไม่ไหวแล้วไหนยังแหล่งท่องเที่ยวจุกจิกมีเยอะอีกมากๆ แต่ละจังหวัดก็มีจุดเที่ยวจุดขายเป็นของตัวเอง ไม่เหมือนเวียดนามหรือว่ามาเลเที่ยว 5 วันก็หมดประเทศแล้ว และข้อ 5 ทะเลก็สวยภูเขาก็เขียวชอุ่ม ข้อนี้อาจจะสู้ประเทศอื่นไม่ได้ แต่ว่าประเทศไทยนั้นโปรโมทเก่ง ส่วนข้อ 6 ก็คือสถานที่ที่ตั้งของประเทศไทย ใครอยากจะไปเที่ยวทะเลประเทศอื่น ก็ต้องมาแวะทรานสิตที่ประเทศไทยก่อน เพราะฉะนั้นไหนๆก็มาถึงกรุงเทพแล้ว ก็เที่ยวกรุงเทพสักวัน 2 วันก็แล้วกัน ถัดมาข้อ 7 โรงแรมราคาถูกแล้วก็ดี ซึ่งในระดับราคาเดียวกันนั้น 3 ดาวของไทยเท่ากับ 1 ดาวของอินเดีย หรือ 3 ดาวของฟิลิปปินส์คือ 5 ดาวของประเทศไทย อันดับที่ 8 เวลามาเที่ยวประเทศไทยก็จะเจริญหูเจริญตา เพราะว่ามีสาวสวยมากมาย อันดับที่ 9 แหล่งปาร์ตี้เวลากลางคืน เพราะว่าประเทศไทยนั้นมีหลายแห่งที่มีชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นถนนข้าวสาร หรือแม้แต่เกาะพะงัน อันดับที่ 10 แหล่งช้อปปิ้ง ที่ประเทศไทยนั้นมีห้างหลาย ๆ ระดับ ที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ทุกระดับ ตั้งแต่แบรนด์ตลาดนัดไปจนถึงแบรนด์ high-end ถัดมาข้อ 11 คือวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีเยอะมาก ซึ่งสำหรับประเทศไทยเรียกว่าวัฒนธรรมมีความสวยงามเฉพาะตัวไม่แพ้ชาติใดในโลก และ 12 คือความปลอดภัยสูง นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทย เขาพูดเองเลยว่าประเทศไทยนั้นถือว่าปลอดภัยมาก เดินกลางคืนก็ยังรู้สึกปลอดภัย และข้อสุดท้ายคือการยอมรับความแตกต่าง เพราะว่าประเทศไทยต้อนรับทุกชนชั้น แล้วก็ทุกๆประเทศทั่วโลก แค่มาเที่ยวเมืองไทย คนไทยก็ยินดียิ้มต้อนรับ Welcome to Thailand เลยล่ะค่ะ ซึ่งแต่ละคอมเมนต์นะคะ บอกว่าพัทยานั้นนับว่าเด็ด ราคาถูกสะดวกสบายกว่าประเทศเพื่อนบ้าน ปีที่แล้วไปเที่ยวนครวัด คุยกับคนอเมริกา เขาบอกว่าเขามาไทยทุกปี เลยถามเขาว่าทำไม เขาก็เลยบอกว่าโรงพยาบาลที่ไทยนั้นดีมาก ประเทศไทยคือดีที่สุด สังเกตเวลาไปโรงพยาบาลหลาย ๆ แห่ง จะมีฝรั่งแขกแล้วก็คนญี่ปุ่นมาตรวจ โรงพยาบาลเอกชนบางที่ก็จัดโซนสำหรับคนต่างชาติก็มี บางคอมเมนต์บอกว่าไทยเป็น destination แรกที่คนฝรั่งเศสจะออกเดินทางมาเที่ยวต่างประเทศ เขาบอกว่าเพื่อนฝรั่งเศสเขาบอกว่าเด็กที่เพิ่งจบหรือว่ายังเรียนอยู่ แต่ถ้าจะมาเที่ยวต่างประเทศ ประเทศไทยนั้นจะเป็นจุดหมายแรก ๆ เพราะว่าค่าครองชีพถูก แล้วก็สถานที่สวย ยิ่งพวกชอบปาร์ตี้นี่สวรรค์ชัดๆ ปีหนึ่งไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวนะคะ มาปีละหลายครั้งเลยทีเดียวค่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าจริง ๆ แล้ว โดยเฉพาะสังคมฝรั่งที่เชียงใหม่ พวกนี้มาทีอยู่นานเป็นเดือน เขามีกิจกรรมอะไรไม่รู้มากมาย เช่นไปทำอาหารเลี้ยงเด็กกำพร้า ไปเรียนโยคะ เรียนทำอาหารไทย เดินป่า นัดกันไปแคมป์ เยอะแยะมากๆ ขนาดเป็นคนไทยยังไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย เขาบอกว่าพวกนี้จะมาเชียงใหม่ แล้วก็มาซ้ำไม่มีเบื่อ บางคนยังไม่ได้กลับประเทศ แต่ยัง plan ล่วงหน้าว่าจะมาเชียงใหม่อีกรอบ บางคนก็บอกว่านักท่องเที่ยวที่กลับมาซ้ำ ส่วนหนึ่งเพราะว่าคนไทยมีอัธยาศัยไมตรี อย่างเช่นฝรั่งพอสูงอายุปลดเกษียณก็ชอบมาอยู่เมืองไทย เพราะว่าเวลาไปโรงพยาบาลเอกชน หมอและพยาบาล ดูแลเอาใจใส่ดีมากกว่าอยู่ประเทศตัวเองซะอีก บางก็ว่าประเทศไทยนั้นถูกโหวตว่าคุ้มค่าในการเดินทางมาเที่ยว เขาบอกว่าฝรั่ง 99.99%นั้นตามเพื่อนมา แต่ว่าสถานที่ที่ยอดนิยมของเขาก็คือซอยคาวบอยพัทยา แล้วก็ทะเลนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีอีกกระทู้หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าทำไมต่างชาติถึงมาเที่ยวเมืองไทยเพิ่มขึ้นทุกปีครับ มีคนตอบเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคาถูกง่ายๆทำอะไรก็ได้ นักท่องเที่ยวเป็นใหญ่ โลกสวย ธรรมชาติสวยงาม ผู้หญิงไทยก็สวย บางก็บอกว่าเขาชอบผจญภัยในประเทศไทย ประเทศไทยนั้นผจญภัยได้ตั้งแต่ลงเครื่องบิน บางก็ว่าประเทศไทยนั้นมีอะไรที่ไม่เหมือนประเทศอื่น เวลาเราไปเที่ยว เราก็อยากดูอะไรที่บ้านเราไม่มี นักท่องเที่ยวต่างชาติก็คงคิดแบบเดียวกัน บ้างก็ว่าบ้านเราตอบโจทย์นักท่องเที่ยวได้แทบจะทุกสายค่ะ ทั้งสายทะเลสายภูเขา สายวัฒนธรรม สายไนท์ไลฟ์สายช้อปปิ้ง สายครอบครัว เอาจริง ๆ ประเทศไทยนั้น ค่าครองชีพไม่ได้ถูกมาก แต่ว่าค่าเงินนั้นถูกเฉยๆ พอเปรียบเทียบราคาแล้วก็เลยพอรับได้ ส่วนปริมาณนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น ก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้การเดินทางสามารถทำได้ง่ายขึ้น ค่าใช้จ่ายก็ถูก การสื่อสารก็กว้างขวาง คนก็เลยรู้จักประเทศไทยมากขึ้น คนไทยเองก็เที่ยวต่างประเทศมากขึ้นเช่นกัน บ้างก็ว่าส่วนตัวคิดว่าคนตั้งใจมาเที่ยวเมืองไทยเนื่องจากเมืองไทยนั้นมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ทะเลก็สวยติดอันดับ อาหารก็หลากหลาย นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เลยชอบ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเพื่อนๆ บอกว่าแค่ค่าตัดผมที่บ้าน ก็เอามาเช่ารถขับเที่ยวในประเทศไทยได้สบายแล้ว บางคอมเมนต์ก็บอกน่ากลัวแต่ทัวร์ศูนย์เหรียญของจีนนี่แหละค่ะ เพิ่งมากวาดล้าง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ก็มีชาวต่างประเทศจำนวนหนึ่งที่เข้ามาเพื่อวัตถุประสงค์ที่ไม่ดี เข้ามาเพื่อธุรกิจผิดกฎหมาย เพราะระบบการตรวจสอบของประเทศไทยนั้นยังไม่รัดกุมพอ บ้างก็ว่าธรรมชาติของประเทศไทยนั้นสวยมากๆ ค่าเงินก็ถูก สาธารณูปโภคก็ครบครัน จะเที่ยวแนวไหนก็ได้ ทะเลก็มีภูเขาก็มี บ้างก็ว่าประเทศไทยเราฟรีวีซ่าให้หลายประเทศมากๆ หลาย ๆ ประเทศที่เราฟรีให้เขา เขาก็ยังขอวีซ่ายากๆอยู่เลย อีกอย่างประเทศไทยโปรโมทซื้อโฆษณาในต่างประเทศเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ ญี่ปุ่น เกาหลี ยุโรป ออสเตรเลีย ใครๆก็อยากมาเมืองไทย มีแสงแดด อาบแดดได้ ค่าครองชีพก็ไม่แพง โรงแรมหรูๆยังถูก มีทุกระดับ ภาคใต้นั้นมีของดีเยอะ คนก็ไม่เรื่องมาก อยู่ง่ายกินง่ายไปมาก็ง่าย อากาศก็สบายค่อนข้างสม่ำเสมอเกือบตลอดทั้งปี การเดินทางก็สะดวก มีให้เลือกทุกระดับ การเป็นอยู่กฎหมายการปกครองและประเพณีก็ค่อนข้างสบาย ไม่อึดอัดและเคร่งครัดจนมากเกินไปเหมือนกับประเทศอื่นๆ อยู่ตรงไหนไกลแค่ไหนก็สนุกได้ยันเช้า และที่สำคัญคนไทยนั้นเป็นมิตร มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนแปลกหน้ามากที่สุด เขาบอกว่าเทียบกับประเทศอื่นๆ แล้วก็ประเทศไทยดีกว่ามากๆเลยทีเดียว บ้างก็บอกว่าประเทศไทยนั้นมีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม เช่นวัด วัง โบราณสถานมากมาย และก็ปลอดภัยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ที่เคยมีสงครามหรือว่ามีก่อการร้าย นอกจากนี้คนไทยก็ยินดีต้อนรับชาวต่างชาติเป็นอย่างดี เรียกว่ามีอะไรอะไรครบไปหมด ปลอดภัยในระดับหนึ่ง ของกินก็อร่อย และที่สำคัญประเทศไทยยังปลอดภัยมากกว่าประเทศที่เจริญเจริญแล้วอีกหลายประเทศ